บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ที่ข้าพเจ้านางชฎาพร อินยา ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะโมขะทัง สักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะระเตตะเต จันตะลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมจะตุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละทะละ วิสะเมยะขะคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวราจะนางสาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวา อันตริเขสัพเพวะภูตา สุมนาภวันตุ อาโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสสมาหิภูตา นิสาเมถาสัพเพเมตะเมตังกโรธามนุสสิยาปชายะทิวาจารัตโตจะหารันติเยภลิงตัสมา หิเนรขาธา อัปปมัตตายังกินจิ วิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมัง อัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขะยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชชะคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยังพุทธเสโถปริวันนะยี สุจิงสมาธิมานันตริกัญญะมาหุสมาธินาตนะสโมนะวิชติอิทัมปิ ธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจวเจนะโสติมิโหนตุ สุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนนะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทิน ทินนานิมหาภลานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุป ยุตตามะนาสา ทันเหนะ นิกามิโนโคตมัสสาสะนัมหิ เตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทา นิพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยะถินทะขีโลปะฐะวิงสิโตสิยา จตุภิวาเตภิ อสัมปะกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสัง วทามิโย อริยสัจจานิ เอ อเวจะปัสสติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติ โปสัปปมัตตานะเตภวัง อัฏฐมะมาทิยันติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สหวัสสะ ทัสสนะสัมปทายะ ตายะสุมา ธัมมาชนิหา ชนิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิยะทิ ยะทัต ถิกินจิ จตุหาปาริเยวิ ปาริหาเยหิ จะวิปปมุตโต ชะจาภิญาณานิ อภโภกาตุง อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กินจาปิโสกัมมังกะโรติ ปะ ปาปะกัง กายเยนะวาจายุทะเจตสาวา อภโภโสตัสสะ ปะติ ชะ ยาทะอภัพพตา ทิ ถะปะทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วนะปะคุมเพยะถาปุสิตะเค คิมหานามาเส ปะถะมิมัสมิงคิมเห ตถูปมังธัมมวรังอาเทสยิ นิพพานะคามิงปรมัตปรมัง หิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วโรวรัญญูว ระโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรัง อเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปารานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะ ติเกภวิสมิงตีขีนะ พีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติ dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. สัพพะโรคะวินิมุตติโต สัพพะสันตาปะวัชชิโต สัพพะเวรมติกันโต นิพพุโตจะตุวังภวา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลีสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาทิตยปริยาสุ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายัง วิหารติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสหัสเสนะตัตตะระโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพเพภิกขเวอาทิตังกินจะภะ ภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปิอาทิตัง เคนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินา อาทิตังชะติยาชรามรณเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขามาสุขังวาตัมปิ อาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ฆานังอาทิตตัง คันธาอาทิตตา ฆานวิญญาณังอาทิตตัง ฆานสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังฆานสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินา โมหคินาอาทิตังชาติยาชละชลามรเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุเขหิโห มนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตารสะ สาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตังชา ชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ กายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตังชาติยา ชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตาวิญมโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิ อาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโสสะคินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอาริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัส เสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปิ นิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อะทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติฆานวิญญาเนปิ นิพพินทติฆานะสัมผัสสะ ปัส เสปิ นิพพินทติยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อะทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายะปินิพพินทติระเสสุปิ นิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปิ นิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสัมผัส กายสมิงปินิพพินทติโผฏฐัพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อะทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มนัสสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปิ นิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทัง มโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อะทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทัง วิรัชติวิราคาวิมุตจติ วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติ ขีณาชาติมุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังปา นาปรัง อิทธตายาติปชานาติติอิธามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยา การณสมิงกัญญมาเน ตัสสะภิกขุสหัสสัสสะ อนุปาทายาอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตา นิวิมุตจิงสูติ อนัตตลัก ขณสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเน มิกทาเยตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภิวะ อภิวิสสานิ นายิทังรูปังอาปาทายะสังวัตเตยะ ละเพทาจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปัง มาอโหสีติ ยัสสมาจะโข ภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตติ นะจะลัพภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมา อโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสสะนายิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพถะจะเวทนายะเอวังเมเวทนา โห ตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติ เวทนายะเอวังเม เวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตา อภวิสสะนายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามา อโหสีติยัสสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตติ นะจะลัพภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอนัตตาอภวิสังสุนายิทังสังขาราอาพาทายะ สังวัตเตโยลัพเพถะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสสมาจะภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะลัพภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพ เพถะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมา อโหสีติยัสสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติ วิญญาณเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญะถะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตัง สมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถา ภิกขเว เวทนานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหามัสสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัญญถา ภิกขเว สัญญานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังโนตัง สมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโส หามัสสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัญญถา ภิกขเว สังขารานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจาวา อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวา ติทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหามัสสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังคิงมัญญถา ภิกขเว วิญญาณังนิจจัง วาอนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหะ มัสสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตัง ภันเต ตัสมาติหะ ภิกขเว ยังกินจิรูปังอตีตานาคะตะ ปัจจุปันนัง อัจจตังวา บาหิทาวา โอลาลิกัง วาสุขุมาวาหีนาปาปะนีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปัง เนตังมะมะเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตัง ยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคปัจจุปันนาอัจจตาวา บาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะ เนโสหามัสสมิเน นะเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิ สัญญาอตี ตานาคตะปัจจุปันนา อัจจตาวาบาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเควาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสสมินะ เมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง เย เกจิ สังขารา อะตีตานาคะตะปัจจุปันนา อัชฌัตตาวา พาหิทาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะณีตาวา เย ทูเร สันติเกวา สัพเพสังขารา เนตังมะมะ เนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง ยังกิญจิ วิญญาณัง อะตีตานาคะปัจจุปันนัง อัชฌัตตังวา พาหิทาวา โอฬาริกังวา สุขุมาวา หีนังวา ปะณีตังวา ยันทูเร สันติเกวา สัพพังวิญญาณัง เนตังมะมะ เนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะ ทิฏฐพัง ทัฏฐพัง เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก รูปัสสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายะติ ปินิพพินทติ สัญญายะปินิพพินทติ สังขาเรสุปินิพพินทติ วิญญาณสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชชติ วิราคาวิมุตจติ วิมุตตสมิงวิมุตตมิ ติ ญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิตัง พรัหมจริยัง กตัง กรณียัง นา ปะรัง อิฏฐตายาธิปชานาติติ อิทัมมโวจะ ภะคะวา อัตตมานะปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิงจะปานะเวยะกาลนัสมิง ภัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงโสติ สาธุ